สิบสาม ในหนึ่งโครินธ์นี้แหละ นะเมื่อกี้ถึงข้อที่ ข้อที่สิบสามจะบอกว่า และบัดนี้ทั้งสามสิ่งนี้ก็ยังดำรงอยู่คือ ความเชื่อความหวังและความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุด ในสามสิ่งนี้ ใหญ่ยังไงครับ พี่น้องครับ เราพูดถึงความรักเราก็มักจะพูดถึงรู้จักความรัก แบบ แบบ แบบผิวเผินหรือแบบมนุษย์ว่าเราอย่างกับครอบครัวเรามีความรักซึ่งกันสามีภรรยามีความรักต่อกันแล้วก็ ลูกแล้วก็ มีความรักต่อพ่อแม่อย่างไรนั่นคือความรักที่ปรากฏออกมาและก็ความรักอันนั้นแล้วก็เป็นรากฐานที่มาจากพระเจ้า แต่ความรักที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เรารักแม้กระทั่งคนที่ไม่น่ารัก ใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือความรัก เรามักจะรักเฉพาะคนที่น่ารักใช่ไหมครับ
ใช่
เรารักเฉพาะสิ่งที่ เออชอบคนนั้นเออสวยดีหล่อดีอะไรประเภทนั้นนี่คือความรักแบบมนุษย์แต่ว่าความรักของพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพระองค์ทรงรักเราซึ่งเต็มไปด้วยความผิดและความบาปน่าเกลียดน่าชังแต่พระองค์ยังรักเรา ใช่ไหมครับฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
อาเมน
ถ้าเราโดยถ้าพระองค์ไม่ได้รักเราอย่างนั้นโอ้โห แต่นั่นแหละพระเยซูคริสต์มาสามปีที่พระองค์ได้ทรงทำงานมาเพื่อที่จะ ให้เราได้รู้ว่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้น เป็นอย่างไร ดังนั้นก่อนที่จะถึงตรงนั้นได้ก็ใช้เวลามากนะครับจนกระทั่งพวกยิวนี่เกือบจะไม่เป็นประเทศแล้ว ดังนั้นพี่น้องครับใน แม้ว่าจะเป็นองค์กรใดองค์การใดบริษัทหรือว่าครอบครัว ทั้งปัจเจกบุคคล ค่านิยม เป็นปัจจัยที่ ขับเคลื่อนพฤติกรรม ปัจจัย นั้นอาจที่จะ มาจาก ภายนอกหรือภายใน ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันมัน ความรักนี้นะครับและสังคมมนุษย์เนี่ย ที่มีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายศาสนา ตรงนี้วัฒนธรรมก็ต่างกัน เนี่ยมันก่อให้เกิดความหลากหลายและก็เช่นเดียวกันไอ้ค่านิยม ที่ ค่านิยมใน ช่วงเวลาแรกนะ ไม่กี่ปีมานี้มันโอ้โห มันผ่านไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับเป็นค่านิยมที่สังคมเรา เปลี่ยนไป มาก จนเกิด ความสับสนใช่ไหมครับเกิดความสับสนสังคมทุกวันมนุษย์ปัจจุบันนี้ก็ มันน่ามันสับสนเพราะว่ามีมันมันเป็นโลกาภิวัตน์ใช่ไหมครับ มี หลากหลายวัฒนธรรมเข้ามาจนกระทั่ง วัฒนธรรม หลักเดิมแกนๆของเรานั้นมันหายไป ดังนั้น พี่น้องครับ ไอ้การที่มีหลากหลายวัฒนธรรมมันทำให้เราสับสนจนกระทั่งทุกวันนี้ไอ้ความรักคือแก่นแท้ของความรักกันนั้นดั้งเดิมนั้นหายไปไหนหมดนะครับ ในความเปลี่ยนแปลงค่านิยมในยุคใหม่ ก็สร้างปัญหามากมายนะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยค่อยๆที่จะ เดินออกจากค่านิยมที่ ให้ความสำคัญทางด้านจิตวิญญาณ นะครับ ด้านคุณธรรม เป็นแกน ที่เปลี่ยนค่านิยมทางวัตถุกลายมาเป็นวัตถุนิยม มากมายจนกระทั่งทุกวันนี้จนกระทั่งเรามองไม่เห็นคุณค่าของ วัฒนธรรมดั้งเดิม นะครับดังนั้น ไม่เพียงแต่สังคมโลกที่ได้รับผลกระทบแม้แต่สังคมของคริสเตียนก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน คริสเตียนก็กำลังสับสนว่าอะไรคือคำนิยม ที่คริสเตียนได้ยึดเป็นแกนหลัก ยึดเป็นแกนกลางแต่นี้มันได้เปลี่ยนไปหมด พระเยซูคริสต์และอัครทูตเปาโลได้พูดเหมือนกันนะคือว่า ความรัก นะ มันได้เปลี่ยน